เมื่อพูดถึงบริษัทพื้นที่ส่วนตัว พวกเขามักจะพูดถึงบริษัท SpaceX ของ Elon Musk มีบริษัทเอกชนรายใหญ่อีกแห่งที่ก่อตั้งขึ้นก่อน SpaceX และปัจจุบันเป็นคู่แข่งสำคัญบริษัทหลักคือบริษัท Blue Origin ของเจฟ เบโซ Jeff Bezos จบการศึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและวิทยาการคอมพิวเตอร์จาก American University of Princeton อันทรงเกียรติเริ่มทำงานกับเวิร์กให้กับบริษัทเทคโนโลยี จากนั้นทำงานในภาคการลงทุนก่อนที่จะลาออกเพื่อก่อตั้งบริษัทของตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อเมซอน หก ปีต่อมาในปี สองพัน หลังจากประสบความสำเร็จในการร่วมทุนทางธุรกิจกับอเมซอนเจฟก็กลายเป็นมหาเศรษฐีเบโซ ยังได้ก่อตั้ง Blue Origin บริษัทอวกาศในฝันของเขาด้วยเงินลงทุนประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในช่วง สองถึงสาม ปีแรกและปีต่อๆไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Jeff Bezos ขายหุ้นของเขาในอเมซอนในราคาประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีเพื่อจ่ายมัน ใน Blue Origin แนวคิดหลักของ Jeff Bezos ในการสร้าง Blue Origin คือการเห็นมนุษยชาติของเราสามารถนำเสนอจากโลกที่ไกลออกไปสู่อวกาศ แต่การจะไปถึงเป้าหมายนั้นจุดเริ่มต้นคือทำให้การเดินทางสู่อวกาศเป็นเรื่องง่าย ราคาปกติและต่ำเพื่อให้การเดินทางในอวกาศมีราคาถูกลง จำเป็นต้องพัฒนาเทคโนโลยีจรวดและยานอวกาศแบบใช้งานได้หลากหลาย เทคโนโลยีจรวดอเนกประสงค์นี้เป็นจุดสนใจหลักของ Blue Origin ด้วยการพัฒนาจรวดและยานอวกาศที่เรียกกันว่า นิวชีพาด อลันชีพาด นักบินอวกาศชาวอเมริกันคนแรกที่เดินทางสู่อวกาศในปี สองพันห้าร้อยสี่ ในเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นิวชีพาดประสบความสำเร็จในการบินทดสอบที่ระดับความสูง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เกินแนว คาแมน ขอบเขตระหว่างโลกกับอวกาศจากนั้นทั้งตัวจรวดและยานอวกาศที่แยกออกจากจรวดตกลงบนพื้น ปล่อยให้ใช้ซ้ำความสำเร็จดังกล่าวทำให้ Blue Origin เป็นบริษัทอวกาศเอกชนแห่งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จในการผลิตและทดสอบหิน space แบทสามารถใช้ได้หลายครั้งซึ่งประสบความสำเร็จมากกว่า SpaceX SpaceX ประสบความสำเร็จในการเปิดตัวจรวดแฟลคอน เก้า ชุดแรกเป็นครั้งแรกในเดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งเดือนหลังจาก Blue Origin แต่ตั้งแต่นั้นมาโครงการอวกาศของ SpaceX ได้ก้าวทัน Blue Origin สิ่งต่างๆก็ดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าค่อยๆไล่ตามคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหลังคุณ ในปี สองพันสิบ นาซาได้เลือก Blue Origin ให้แข่งขันกับบริษัทอื่นอีกสองแห่งคือ SpaceX และ Boeing เพื่อผลิตจรวดและยานอวกาศเพื่อครอบคลุม การขนส่งนักบินอวกาศไปยังสถานีอวกาศนานาชาติเป็นโครงการที่เรียกว่า Commercial Crew Program อย่างไรก็ตาม Blue Origin ถูกนำออกโดย NASA ในภายหลังเหลือเพียงโครงการ Crew Dragon ของ SpaceX และโครงการ Starliner ของ Boeing และในที่สุดก็ทำการทดสอบกับ SpaceX ประสบความสำเร็จในการส่งนักบินอวกาศไปยังสถานีอวกาศนานาชาติผ่าน Crew Dragon ในปี สองพันยี่สิบ ในปี สองพันสิบเก้า Blue Origin ยังได้แข่งขันในโครงการของ NASA อีกโครงการหนึ่งเพื่อสร้างยานอวกาศเพื่อขนส่งนักบินอวกาศไปยังดวงจันทร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาร์เทมิส แต่อีกครั้ง Blue Origin ล้มเหลวเนื่องจาก NASA เลือกใช้ยานอวกาศ Starship ของ SpaceX ในขณะที่โครงการ Blue Moon ของ Blue Origin ถูกยกเลิกโดย NASA ลบออกปัจจุบัน นอกจากความก้าวหน้าที่โดดเด่นของโครงการท่องเที่ยวในอวกาศแล้ว Blue Origin ยังพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจรวด ซึ่งตั้งชื่อตาม นิวเกลน ซึ่งตั้งชื่อตามจอห์นเกลน นักบินอวกาศชาวอเมริกันคนแรกที่โคจรรอบโลกเมื่อปีที่แล้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า นิวเกลน ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน เจ็ด เมตร และยาวได้ถึง เก้าสิบแปด เมตร เป็นจรวดแบบสองชิ้นโดยชิ้นแรกหลังจากปล่อยลงดินแล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้ง โดยทั่วไปแล้วจรวดนิวเกลน จะถูกเปรียบเทียบกับคู่แข่งของจรวด Falcon Heavy และ Starship ของ SpaceX แต่ในขณะที่ Falcon Heavy และ Starship ได้รับการทดสอบหลายครั้งแต่ New Glenn ยังไม่สามารถทำการบินทดสอบได้จากปี สองพันยี่สิบ จะถูกเลื่อนออกไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า